เด็กสร้างชาติ น้องเอีย เด็กชายฐาปกรณ์ดาราสุโข เด็กชายผู้หลงใหลในดนตรีไทย วันนี้เขาจะมีข้อคิดดีๆ และสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับเด็กไทย
ผมไปแข่งเปิงมางคอกครับ ที่ระดับเขตแข่งที่บางพลีครับ ระดับเขตมี สี่โรงเรียนครับ ระดับภาคก็ สี่สิบกว่าโรงเรียน แข่งที่เพชรบุรีครับ ผมก็ได้ที่หนึ่ง ของระดับเขต ก็ตื่นเต้นเห็นเขาตีกันแบบว่าเอาจริงเอาจังครับ แต่ผมยังนั่ง ตีเล่นๆอยู่ครับ ผมก็นึกว่าผมจะไม่ได้ที่หนึ่ง สุดท้ายเขาประกาศผลผมก็ได้ที่หนึ่งครับ พอไประดับภาคมีสี่สิบกว่าคน ผมก็ไม่คาดว่าจะได้ที่หนึ่งในสาม ได้ที่สิบเอ็ดครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ดีใจแล้วก็กลับมาก็ซ้อมที่โรงเรียนอีก
ในบางครั้งความเข้มแข็งทั้งกายและใจสามารถแปรเปลี่ยนเป็นกำลังใจ เหมือนกับน้องเอียที่นำความเข้มแข็งของตัวเอง แปรเปลี่ยนเป็นกำลังใจ ต่อสู้กับความท้อแท้ที่เกิดขึ้น